เพิ่งแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้ทุกคนครับเราจะมาเล่นแมปยิ่งคลิกรัวยิ่งหนีตำรวจเร็วนะ
เฮ้
เย้
จะเป็นแมปเกี่ยวกับการที่เราจะต้องคลิกนะทุกคนครับแล้วก็หนีตำรวจนะนี่พวกนายดูดิตำรวจด้านหลังแล้วนี่เห็นไหม
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ยตำรวจครับตีเจ้ากบเลยเจ้ากบเป็นคนหนีผมไม่ได้คิดจะหนีเลยนะ
โอ้ย โดยที่แมปนี้ทุกคนครับก็จะมีให้เราเลือกสองทีมนะระหว่างเป็นตำรวจกับเป็นนักโทษนะเว้ยเป็นตำรวจก็จะไล่นักโทษส่วนเป็นนักโทษก็จะหนีตำรวจ
อ่า
เอ้ยโอ้ยแสดงว่าตอนนี้เราเป็นนักโทษสินะเจ้ากบ
ใช
เออ่
โอ้ยแล้วถ้าฉันอยากเป็นตำรวจอะอยากเป็นผู้ผดุงคุณธรรมจะทำยังไงล่ะเนี่ย
โอ้
นายไปเกิดใหม่ซะเพราะหน้าตานายตอนนี้ไม่เหมาะเป็นตำรวจเลย
เอ้ย
<laughs> นายสมควรเป็นนักโทษอยู่แล้วแอบขโมยของกิน
นี่ฉันติดคุกเพราะขโมยของกินนะเนี่ย
<laughs>
ไปพวกนายเราลองไปวิ่งดูนะซึ่งตอนนี้เราสามารถวิ่งได้เลยเว้ยไอ้วิ่งดู
เออความเร็วอยู่ที่สิบหกอ่ะ
ใช่ยังไม่ได้กดคลิกนะทุกคนครับลองวิ่งดูดีว่าสิบหกเร็วแค่ไหนนะ
เฮ้ย
ไปกัน
แม่
หนีตำรวจกันเลย
เลย โอ้ยวิ่งอย่างเต่าเลย
อ๋อหอยเนี่ยเราจะเห็นตำรวจไล่เรานะพวกนาย
โอ้ยนี่ฉันตัวอ้วนขนาดนี้คุณตำรวจยังตามไม่ทันอีกอะเนี่ย
วิ่งแบบชิวๆเลยเนี่ยตำรวจก็วิ่งชิวๆด้วย
โอ้ยตีลังกาได้ด้วย
อ๋อเราสามารถโดดได้โอเคเนี่ยทุกคนเวลาจะหมดแล้วนะ
<laughs> อ่ะหมดแล้ว
อ่าเสร็จสมบูรณ์ประมาณนี้แหละเกมนี้เดี๋ยวครั้งนี้เราลองคลิกดูนะพวกนาย
โอเค
โอเค
คลิกให้เร็วที่สุดจะได้หนีตำรวจไปเร็วๆนะครับ
เอ้ยตรงนี้มีให้รับของด้วยพวกนาย
โอ้
โอ้
รับได้เลยคี
รับได้ใช่ไหมเนี่ย
อ้อยมีคูณสองชนะว่ะแล้วพวกนี้อันนี้เป็นของขวัญกลุ่มนะครับรับไม่ได้เอ้ยนี่คลิกได้เลย
ไว้คลิกได้แล้วคลิก
เอ้ยอีกแล้ว
อย่า
เร็ว
แ
ฮัลล่ะ
เ
เฮ้ยเพิ่มพลังการวิ่งโอ้รับรองรอบเนี่ยตำรวจตามไม่ทันแน่นอนเจ้ากบ
วาจา
ใช่
เออ
อะไรนี่มาเตรียมตัววิ่งได้เลยพวกนาย แหกคุกกันเลย
ไปเล ยไป
ง่าโอ้
โอ้
แล้
ยฉันโคตร
ว
ย
เร็วเลย
โอ้ยวิ่งร้อยหนึ่งแน่
โอ้ยคอยดูฉันนะเจ้าเม่นสายฟ้า
โอ้
โอ้ยฉลามวิ่งเร็วมากเลยโสฉันนี่ตำรวจวิ่งโจรตัวแดงไง
ย
โอ้ยนี่ฉันรู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเพิ่งเล่นนะที่สุดในโลกแล้วนะ
เออ นายเพิ่งวิ่งร้อยเดียวเองอ่ะ
<laughs> ไม่มีตำรวจคนไหนที่จะจับฉันได้
โอ้
ในนี้ทุกคนก็จะมีเส้นชัยให้เราได้เก็บนะคะประมาณนี้เลยนะเข้ามาเก็บได้เส้นชัยนี่เราจะเอาไปซื้อสัตว์ได้นะฉันว่านะ
โอ้ยอย่าเอากระบอกมาตีหัวโอ้ย
ตีหัวนายนี่กระบองน่าจะหักนะเอเลี่ยน
ทำไมพวกนายไม่เร็วจังเลยวะฉันวิ่งแค่เก้าสิบเจ็ดเองเนี่ย
ก็เพราะว่าฉันคลิกเยอะยังไงเล่าจะเกิบ
วันนาคิดไปเท่าไหร่อ่ะ
เออฉันคลิกไปร้อยสิบเอ็ดน่ะ
โอ้ว้าวเอเลี่ยนน่ะ
โอ้โห จะได้ร้อยสี่เองอ่ะ
ของฉันแค่เก้าสิบเจ็ดเองน้อยสุด
โอ้ยอย่างน้อย
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าจะเติมสัตว์โลสบักเลยจะได้เทียบเร็วๆคลิปนี้
นี่เพิ่งเริ่มสองตาเองนะจ๊ะ
เออนายรีบอ่ะ
พอดีเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะคุณตำรวจครับอยากวิ่งเร็วๆด้วยกันไหม
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนตำรวจกับฉันชิดขึ้นเรื่อยๆล่ะเนี่ย
เออนายคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
หวังว่าจะคิดไปเองนะ
ว่าแต่เหมือนจะชิดจริงๆนะ
จริงอ่ะ
เฮ้ยจะถึงฉันแล้วเนี่ย
ฉันไม่รู้สึกว่าชิ้นเลยอ่ะโอเคเสร็จสมบูรณ์แล้วทุกคนเอเลี่ยนที่หนึ่งฉลามที่สองนะคะผมที่สามอ๋อนี่ไงเราสามารถซื้อนี้ได้ห้าชนะเว้ยเอ้ยฉันซื้อได้แล้วดีลองดูดี
อุ้ย เฮ้ยเออซื้อเลย
มาเปิดเลยทุกคนแล้วได้เป็นอันนี้มา
ตีแน่
ทรงผมมาเนี่ย
เฮ้ยฉันก็ได้ทรงผมอ่ะ
ฉันก็ได้ทรงผม
อ๋อไปสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอเคเราได้ความเร็วมาสองร้อยห้าสิบเริ่มต้นเลยนะโอ้ถือว่าดีนะครับ
โอ้โหเยอะกว่าที่ฉันคิดเมื่อกี้เยอะเลยอะเนี่ย
เอาใหม่ใส่ใหม่เมื่อกี้เผลอกดตรงนี้กากบาทมาลองวิ่งดูสิ
ไอ้พวกนายลองวิ่งดูดิ
โอ้ โอ้
โอ้
ย
ยวิ่งอย่างไว
โอ้ speed มากเลยทุกคน
ยังก็ใส่รองเท้าสเก็ตเลยอะเนี่ย
ชอบไม่น่าใส่รองเท้าสเก็ตอะเหมือนขี่มอไซค์หนีตำรวจมากกว่าตอนนี้
<laughs> ดูสิสัตว์เลี้ยงชนะห้าอันเนี่ยแรงขนาดนี้เลยนะถ้านายเติมจะแรงขนาดไหนอ่ะเจ้ากบ
เออ
เออ
อ๋อถ้าเกิดว่าอยาก rebirth ทุกคนครับสามารถ rebirth ได้โดยการใช้ห้าหมื่นชัยชนะนะพวกนาย
โอ
โอ้โห้
วันนี้เขาไม่ rebirth หรอกนะอย่างนี้พวกนายก็แบบสุ่มอีกตัวได้ดิตอนตอนนี้มีเยอะเลยใช่ไหมชัยชนะ
โอ้ยฉันมีสิบชัยชนะนะ
ว้าว
เออ ฉันก็เหมือนกันเว้ย
โอ
โอเค้ เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกคนครับมาเดี๋ยวลองสุ่มดูดีอีกรอบนี่เลย
นี่แน่
ขออีกลูกหนึ่งจับ
แม่
โอ้ยทรงเดิมเลย
ขอสมผมเหมือนเดิม
อีกตัวหนึ่ง
ขออีก
อีกตัวนึงนั่นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะได้นะตัวนี้พวกนายใส่สามตัวเลยดีโคตรเลงอาจจะพันหนึ่งเลยอะดูดีเจ็ดร้อยกว่าเลยเนี่ยของฉัน
โอ้ยเออ
โอ้โห ว้าไม่รู้โอ้โห
แม่
เราที่สี่แล้วโอ้ย
ว้าวตำรวจคงถามว่าขยันแหกคุกอะไรขนาดนี้
ติดบ่อยเหลือเกินพวกเราเนี่ย
โอ้ยฉันจะแซงฉลามดูดิโอ้โห
โอ้
ไอ้เอ้ยอย่าตามมานะโว้ย
ย แต่ระยะทางมันไกลมากเลยนะพวกนายดูดีหนึ่งแสนคีเรายังไปไม่ถึงแน่นอนนะ
เราเพิ่งจะออกจุดเริ่มต้นเองเนี่ย
เดี๋ยวข้างหน้าผมจะเติมสัตว์แล้วทุกคนครับไม่ไหวแล้วนะเอาให้เทพกว่านี้
น่าจะแสดงพลังออกมาแล้วเหรอเจ้ากบ
เออพลังของความรวยนะครับ
เออโชว์ให้เห็นเลย
เออ
ไอ้แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าฉันจะลองเป็นตำรวจด้วยจะลองดูอีกมุมหนึ่งที่แบบเราเป็นตำรวจไล่นักโทษนะ
อ๋อน่าสนใจดีอะเนี่ย
เออจะไล่จับทันไหมเนี่ย
เออ เราวิ่งมาถึงสิบวิสุดท้ายแล้วนะทุกคนครับนี่ประมาณนี้เลยนะเก็บชัยชนะนี่อันที่สิบอันนี้เลย
โอ้ยโอ้ยได้อันที่สิบพอดีเลยอ่ะ
โอ้ยได้ทำพอดี
เดี๋ยวลองไปดูไข่อื่นบ้างนะคะเพราะว่ามันก็มีหลายไข่เหมือนกันนะเออด้านนี้ก็มีไข่พวกไหนโอ้ยสี่
เออ โอ้ย
ไหนไหนขอดูหน่อยีโอ
ชนะก็ม
โอ้โห้
เนี่ยยี่สิบชนะก็มีนะครับแล้วก็มีโรสบักมีประมาณนี้ให้เราได้ซื้อ
ฉันขอซื้อยี่สิบชัยชนะไปเลยเว้ย
เอ้ย
ว้าว
แล้วด้านไหนนี่ก็มีด้วยนะคะผมเป็นอันนี้นะชนะหนึ่งหมื่นชนะเจ็ดหมื่นห้าแล้วก็ชนะสองแสนห้านะทุกคนไข่แบบโคตรแพง
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยเมื่อกี้ฉันได้สลามสีม่วงมาเว้ยพวกนาย
โอ้ยบวกเท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อนนะโอ้โหบวกเจ็ดร้อย
โอ้ว้าว
ว้าว
แต่นี่น่าสนใจมากทุกคนเป็น ultimate เองนะครับซึ่งราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะทุกคนมาเติมนี่ดีกว่าผมนะอ่ะซื้อเลย
ซื้อเลยซื้อเลย
โอ้ยโอ้ยนายจะได้ตัวไหนอ่ะ
เออ
ไม่รู้นี่เปิดดูสิได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้เป็นน้องชมพูมากี่เปอร์เซ็นต์นะพวกนาย
โอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย
โอ้สามสิบอ่ะ
เออสามสิบเปอร์เซ็นต์ดูซิว่าความเร็วบวกเท่าไหร่โอ้บวกหนึ่งหมื่นมาหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โอ้
หมื่นหนึ่งเลยอ่ะเนี่ย
โอ้ยตัวเดียวก็เทพแล้วเนี่ย อ่ะไปเลย
วิ่งเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้
ว่าเร็วเร็วขึ้นเยอะแล้วลองเปลี่ยนทีมตอนนี้ได้ไหมอ่ะ อ้าว
เออเป็นไงอ่ะเจ้ากบ
เอออะไร
อ๋อกดเปลี่ยนทีมก็ต้องมาเริ่มวิ่งใหม่นะครับแล้วก็เป็นตำรวจใหม่นะนี่แบบนี้เลยแน่แล้วก็เป็นตำรวจ
ไหนจะกดไปยังโอ้ยพอมองไม่เห็น
ดูดีทุกคนความเร็วนะครับเซงหลามเนียนได้
โอ้ยนายแซงแบบความไวแสงเลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้ย ฉันมองไม่ทันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเติมไปสักตัวดีกว่านะ <laughs>
<laughs>
เพราะว่าไข่มันถูกดีนะปกติเกมแบบนี้ไข่มันจะมาแบบแพงๆสักแปดร้อยเก้าร้อยแบบนี้นี่สองร้อยกว่าเอง
สามร้อยดีกว่าเจ้ากบสองร้อยเก้าสิบเก้าแน่
เออสามร้อยโอ้โหดูดีจะวิ่งถึงแถวสองแล้วแป๊บเดียวเท่านั้น
เออ
เฮ้ยบางทีสองตัวเนี่ยอาจจะถึงแสนหนึ่งเลยก็ได้นะเนี่ย
อะไรแถวสองแล้วทุกคนครับนี่วิ่งยันมืดเลยตั้งแต่เช้า
ดูสิแป๊บเดียวเจ้ากบไปถึงโซนสองแล้วพวกเรายังอยู่โซนหนึ่งกันอยู่เลยอ่ะ
<laughs> ตามไม่ทันเร็วอ่ะ
พวกนายมันพวกกำลังขาน้อยไง
เอ
เฮ้ย
้ ยมาแข่งกำลังพุงกับฉันเซ่
โอ้ย
ไป
ขอยอมแพ้ขอเติมอีกตัวทุกคนครับเพื่อความเทพกว่าเดิมอ่ะซื้อเลยนี่ครับซื้อมาแล้วแบบนี้
โอ้ยสลามฟ้า
โอ้ได้ตัวเดิมมา
อ๋อจะได้สลามสีแดง
อ่า
อ่าอ่า
อ่า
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 อ่านะ
ไม่อยากแข่งกับเจ้ากบแล้วอ่ะ
ระ
ทำไมยอมแพ้แล้วแหละ
อ๋อนายดูดี
ไม่มีแววจะชนะเลยเจ้ากบ
เออนายตั้งสองหมื่นสามอ่ะตอนเนี้ย
แพ้
ไปละ โอ
โอ้ ดูดีทุกคนครับความเร็วเสียงนะครับผมไอ้ไอ้ถึงแถวสามแล้วแป๊บเดียว
โอ้ยได้แสนหนึ่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยนายไปไวเกินน่ะ
โอ้ขอถอนคำพูดนะที่บอกว่าแบบนี้มันยาวอะไม่เห็นจะยาวตรงไหนเลยแป๊บเดียวถึงแสนแล้วถ้าถึงแสนไปไหนต่อนี่ทะลุมิติป่ะ
เออจะลูปหรือเปล่า
ไหนขอลองดูดีทุกคนครับที่สุดออนแล้วก็วิ่งใหม่นะ
โอ้วิ่งใหม่ด้วยเออแป๊บเดียวตามฉันได้แล้วนะ
โอ้ยเจอล็อกรอบแล้วเอาจริงๆนะไม่ต้องคลิกเลยก็ได้นะเนี่ยซื้อสัตว์เลี้ยงใส่อย่างเดียวก็พอ
เออไปอย่างไว
เออจริงเปลี่ยนชื่อแมปไหมเป็นแบบว่ายิ่งซื้อสัตว์ยิ่งวิ่งเร็วเอาไหม
เออ <laughs>
auto click ก็ไม่ต้องซื้อให้เหนื่อยนะเนี่ยถึงเขาจะบอกว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหอะแต่ไม่ได้น่าสนใจแล้วตอนนี้
เนี่ยซื้อสัตว์เลี้ยงก็จบแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยจะจบสองรอบเลยไหมเนี่ย
เออใกล้แล้วเนี่ย
ไม่น่าจะจบรอบสองนะทุกคนเวลาจะหมดแล้วนะครับได้มาเก้าร้อยสี่ชนะเลย
โอ้
เออ ในขณะที่พวกฉันได้มาไม่เท่าไหร่
ยังไม่ถึงร้อยเลย
เอ๊ ไปเล
ไป
<laughs>
ยปิ้ว้
ไปแล วไปอยู่แล้วถ้าฉันเป็นตำรวจไล่นายนี่ฉันคงจะไล่ไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะ
นายต้องขี่จรวดไล่ฉันแล้วแหละ
โอ้จรวดฉันก็ว่าเอาไม่ทันน่ะ
โอ้โห
งั้นไปเรียกพ่อนายมาเลย
<laughs> พ่อนายจะจับตัวนายได้เลยอ่ะ
อะไรพ่อไหนจับตัวไหนได้คืออะไรวะ
นายพูดอะไรในเอเลี่ยน
เอออะไรวะ
เออ
เออฉันเบลอไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นนักโทษแล้วไม่ค่อยได้นอนเนี่ย
เออนอนน้อยไงต้องหนีออกจากคุกอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห
เหลือชีวิตสุดท้ายในรอบนี้มาสุ่มไข่กันเลยแบบรวดเร็วนะโอ้ได้มา สองพัน ชัยชนะเลยว่ะพวกนาย
โอ้
โอ้โห
ยดีใจด้วยฉันได้มายี่สิบอ่ะเป็นไงโคตรเก่งเลยป่ะล่ะ
ฉันได้ <laughs> ฉันได้ตั้งเจ็ดสิบแน่
อะไรต้องมีกี่รอบเนี่ยถึงจะเท่าฉันนี่
เออน่าจะทั้งคลิปเลยมั้งเนี่ย
โอ้ย
นี่ทุกคนสุ่มสองฟองเลยนะครับนี่โอ้ฉลามภูเขาไฟกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ
ว้าว
โอ้ ยอยากได้จังเลย
เออหน้าตาเท่จังเลย
คือแบบพลังโคตรน้อยไม่เท่าสัตว์เติมเลยเดี๋ยวก่อนไปทุกคนครับมาดูตรงนี้เออมีอะไรให้ดูไหมนี่
เป็นห้องขังเฉยๆอ่ะตรงเนี้ย
เออแล้วก็มี coming soon นะคะประมาณนั้นมีห้องโรงอาหารเอาเป็นว่าทุกคนเดี๋ยวมาวิ่งรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าเกมนี้ก็เดิมๆนะคะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ใช่และนายก็เคลียร์เกมไปแล้วด้วย
เออถือว่าเคลียร์เกมนะคะผมมีมิยาฉลามมาวิ่งเป็นเพื่อนด้วยตัวเหลืองๆ
นั่นคือฉลามกินมาม่าเยอะ
ว้าย
เราลองไปขิง public ไหมหลังจากนี้สักรอบสองรอบ
สักรอบก็ได้
เออ
ไปกันเลย
เออไปกัน
ไปทุกคนครับไปขิง public กันเลยนะนี่ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาใน public แล้วนะโอ้พวกนายดูดิเขาวิ่งช้ามากเลยอันดับหนึ่งสองอ่ะ
เออ
ไปแสดงให้เขาดูเลยเจ้าก
เ
บ
เออแบบนี้นายชนะสบายๆไปเลย
ออ นี่ทุกคนครับเดี๋ยววิ่งไปเลยเดี๋ยวรุ่นพี่จะแสดงให้ดูว่าความเร็วมันเป็นยังไงอ้าว
อ่ะอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
อ้าวมันเราจะยังวิ่งไม่ได้
อ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่วิ่งไม่ได้จะกบเซอร์ปิง
อ้าวปิ้งอ่ะ
ปิงพันสี่เลย
โอ้ยขอวิ่งสักรอบเถอะให้เจ้ากบได้ที่หนึ่ง
ไป
เฮ้ยจะกบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยฉันก็ไป
ไอ้มัน มันเพิ่งพาฉันวิ่งมา
เออ
เฮ้ยฉันก็วิ่งเหมือนกัน
โอ้โหแล้วให้มาวิ่งช่วงสิบวิสุดท้าย
อ้าว
อ้าว
ทำไมฉันวิ่งอยู่อ่ะ
อ้าว
ไอ้มันลากฉันมาติดตรงนี้เลยฉันเดินไม่ได้อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยฉันวิ่งช้าลงแล้ว
ไปไปตัวฉันลอยตัวฉันลอยบนพื้นเลย
โอ้ย แล้วก็ลอย
นี่คือการอัพเวลของการหนีคุกใช่ไหมอ้าว
อ้าวไม่เข้าแถวสองด้วย
อ้าว
อ้าวแล้วมันหามันบินออกมานอกท้องฟ้ามาตรงไหนนี่
เอา
แมปโหลดไม่ทัน
อะไรกันนี่เอาเป็นว่าจบแบบนี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ก็ดีจริงๆเลยเรามาปิดคลิปแบบปิงๆ
<laughs>
เอ้ยจะกบยังขึ้นแถวสองไม่ได้เลย
เออติดอยู่แบบนี้ตลอดชีวิตดูดิตัวเหี่ยวมากเลยทุกคนโอ้โหเด้อ